พระไตรปิฎกเนี่ย เป็น literature ที่ใช้เวลาหลายร้อยปีนะ สองร้อยกว่าปีที่ค่อยๆพัฒนาจนมาเป็นรูปร่างอย่างทุกวันนี้ แต่พัฒนามาโดยพระอรหันต์ พระอรหันต์ อย่าดูถูกพระไตรปิฎกนะตลกมากเลย ไตรปิฎกเนี่ยสังคายนาครั้งแรกพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ครั้งที่สองที่สังคายนานะพศร้อยกว่าๆนะพระอรหันต์ เจ็ดร้อยองค์ ครั้งที่สาม สมัยอโศก พระอรหันต์พันองค์นะ แล้วที่คัมภีร์กถาวัตถุแต่งสมัยนี้ เพราะฉะนั้น พระไตรปิฎกเนี่ยนะ เป็นผลงานของพระอรหันต์ กี่พันองค์ พัน สองพันกว่าองค์ใช่ไหมสองพันสองร้อยว่ะ ไม่นับพระพุทธเจ้ากับท่านที่ทำสังคายนารุ่นแรกรุ่นที่ทำ ห้าร้อยองค์เนี่ยอยู่รุ่นแรก สร้างขึ้นมาจากพระอรหันต์เป็นพันๆองค์นะ นี่คนรุ่นนี้ไม่รู้มันอัศจรรย์ยังไง มันเชื่อปุถุชนหนึ่งคน แทนที่จะเชื่อพระอรหันต์พันๆองค์ ประหลาดจริงๆน่าอนาถที่สุดเลยนะ ไม่เชื่อพระไตรปิฎกไปเชื่ออาจารย์หนึ่งคน เห็นแล้วสลดสังเวช สังเวช น่าสงสาร